สบายดีพี่น้อง <laughs> ยิบท่านให้ลูกชาย ยิบท่านให้น้องเป่านี่ พระเจ้าผุดพบแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เด้อมื้อนี้กะ เปิดคลิปมากะพ่อยายท้องแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> กำลังอัน ผลิตถ่าน <laughs> ธุรกิจ กำลังเปิดธุรกิจ ผลิตถ่าน
เฮ็ดท่านขายนี่
อันนี้เป็นธุรกิจของยายทอง <laughs> กับลูกชาย
ธุรกิจหาไปสิเลยนี่ เห็ดไปวันๆนี่แหละ เห็ดก็จักที่เห็ดในได้ บ้านเมืองถูกหาเงินอยู่ ผู้มือจักเอิ้นเอาหยังดอก เสียเถาเสียทางน้ำเพิ่น
ยิบสอบค่ะ
โมเก็บหันเก็บนี่พอได้เสีย
เตาเพิ่นกันนี่แหละพี่น้อง เตาลูกชายเฮ็ดให้ลูกชาย ลูกชายหล่าได้เฮ็ดให้ลูกชายหล่า ได้จักสอบมื้อนี้
เจ็ดชอบไป
ได้7 สอบ 2 4 6 7 7 สอบเด้ปลายก็ครึ่งหนึ่งพี่น้องก็เต็มซ้ำ ถ้าเติมใส่รถหน้า โอ้งวดนี้คือได้หลายแทงงวดได้7 สอบพู
ไม่ชุดเด้
ไม่สุด ไม่เพิ่นนี่กะไปตัดมาแต่หน้าโคกพู้นแหละพี่น้องพูดหน้าผู้แคมทางพู้นแหละ เจ้าของอันนี้แหละ เจ้าของไปทางใดเจ้าของ
ยักษ์ปบ ไปชื่อชงนงว่ะ
หาเงินได้ หาเงิน คนที่หากันนี่แหละ ผู้ที่ใช้เงินกับลูกชาย ทานนี่ไม่ยังแน่นี่
เด้แม่ล้างแม่จิก
นี่น้องไม้อลาง ไม้อลางไม้จิกเนาะ สอบเท่าไรเขาซื้อเสมอนี่
28,000
สอบ28,000 กีบ โอ้28,000 กีบ เป็นเงินบาทก็บ่แม่น30ได้บ่30 บาทบ่
แล้ว
หรือ40 40บ่ได้ดอก
มันแพง
20 บาทเสมอดีกา บ่แม่นเป็น10,000บ่หรือ10ปลายพันเนาะ หรือ40หรือ40 บาทนี่แหละอยู่วังนี้แหละบ่ฮู้คือกัน เรทเงินก็ได้ อันนี้เป็นของน้องเป่า ส่วนลูกสาวมาก็บ่อยู่ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยลูกสาวก็ได้
พาน้องไปชื่อชง
พาน้องไปซื้อส่ง ลูกสาวก็บ่อยู่ ลูกสาวก็ได้ เต่าเพิ่น เต่าน้อยๆได้7 ศอก ตัวนี้ของป้าตัวนี้ อัดแล้วเนาะตัวนี้ก็ได้ เมื่อได้ขวัดอัดเลย ขวัดมื้อนี้บ่ ผู้เจ้ายังบ่อยู่ผู้เจ้ายังไปหากิน ตัวนี้เด้ ตัวนี้ขวัดมื้อนี้บ่ตัวนี้ก็ได้
ไป
<laughs> ตัวนี้เลย
อันนั้นอัดมาเช้านี่ตัวน่ะ
อัดเช้า
อันนี้แล้วขวัดมานี่
ฮะ
เต้าน้อยแล้วขวัด
มื้อแลง <laughs> มื้อแลงเพิ่นสิขวัด อันนั้นก็น่าจะมื้อแลงเนาะ อันนี้ก็น่าจะมื้อแลง
ขวัดแล้วตัวน่ะอัดมาเช้า
ตัวใหญ่หาได้ เออตัวใหญ่หากะอาดยังบ่ได้ขวัดดอกสะตัวนี้ มือแรงบ่ ฮู้ลายจุกลายหมอกลาย หัวก็ได้ หัวเต่า ของหลานเนาะอันนั้นของเอื้อยอันน่ะ อันนี้ของท่านเป่า โอ้ยเฮ็ดกับพ่อกับแม่ฮะแหละ อัน แก่พื้นมา ลง เพิ่นก็ไม้เอา ไม้อัดหน้าพี่น้องอัดหน้าแล้วก็หยิบเนาะ กระสอบนี่ก็มันไปซื้อเขาบ่อันนี้ค่ะ
อ้าวบ่ซื้อบ่สิได้บ่
ซื้อเขาอีกสอบเท่าไหร่วะนี่เขาเจ้าขาย
2,000
สอบ2,000ขายสอบชอบ8,000หักออกสอบ2,000เหลือ26สอบ26,000กีบ <laughs> ฮักเลย แห้งแล้งพี่น้องไอ้แดดเนี่ย เริ่มแดดแล้ว เข้าสู่เดือนห้าจังหน่อยก็จักสิซ้ำใดเนาะมาเงี้ยวก็บ่ดกปีน แก่เบิดแล้วมาเงี้ยวก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่ง คุณพ่อเนาะ ม้างอีกแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นไผ่หญ้าเด้นี่ ไผ่หญ้าเตรียมมุงหลังคาคือเก่าพี่น้อง นี่ม้างออกเบิดเลยนี่ ม้างอยู่คูปี มันอยู่ได้บ่เฮิงดอกแต่ว่ามันอยู่แล้วเย็นเนาะ เปื่อยเบิดเลยพ้น หำปีหนึ่ง2 ปี มั่งลงมา <laughs> จางป่างนี่เลย จักปีเอา2 ปีเอาพ่อ2 ปีบ่ มุงหญ้านี่ ปีได้หามุงปีซืนนี่บ่ สอง อยู่ได้2 ปีอะ หญ้า <laughs> อยู่ได้2 ปี 2 ปีแล้วก็เฮียนกุดเฮียน ตัวใดมันพออันน่ะใช้ได้ก็เมียน มุง หังเป็ดหังไก่จังหน่อยเนาะ ม้างออกเบิดเลยมึงได้พี่น้องกระจางปาง กะสิมุงลังกะชีกะยามน่ะมันฮ้อนแล้วมันอยู่บ่ได้เนาะเพราะหลังคามันต่ำอาศัยมุงหญ้า พอได้อยู่เย็นก็พุ่นแหละเพิ่นไผขึ้นใหม่แบบ หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย จุด มึงแน่ความแห้งแล้งเนาะ ตกหน้ายามนี้มาแล้วก็ แนมไปทางใดก็ แดงจึงครึ่ง ตกยามหน้าแล้วแนมไปทางใดก็เขียวซะอี สมาชิกก็ได้ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย คนน้อยนอนคนน้อย มึงได้สมาชิกใหม่นี่ ตุ้ยนะลูกเพิ่นตัวนี้ สมาชิกน้อยเด้อันนี้ หันเลย เจ้เด้เจ้เด้ มาหน่อย นี่ดิแม่เพิ่นก็ได้ ส่วนลูกสาวตูบหา จอยแห้งๆคันได้ก็ได้พร้อมกัน ยังอีกแม่หนึ่งอันนี้ของแม่ตัวนี้ ลูกของผู้นี้ คือกันเบิดเลยสีเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกลูกอีกแม่หนึ่ง นี่ ลูกสาวตูบ ได้หญ้ากันนี่พี่น้องเลย หญ้าที่เราไผ่แต่วางหันแหละนี่ จักได้จักอันน่ะ จักได้จักลูกนี่ ฮอดบ่ร้อยเอาพ่อ50 ปลายหนึ่ง50 ปลายอันพี่น้องโอ้ <laughs> ระดูภัย ย่านบ่พออีก สมาชิกใหม่พูนลูกชาตู ตัวเดียวน่ะใหญ่อะพี่น้องเด้ ตัวน่ะใหญ่ตัวน่ะ เห็นบ่ สองตัวนี่น้อยตัวเดียวน่ะใหญ่กว่า มาตื่น <laughs> พากันนอน บอกแข็งแหงจังไดแม่นบ่ให้กินนมบ่มาเด้ตัวเดียวนี่ใหญ่ มันบ่แข็งแหงจังไดแม่นบ่ให้กินนมบ่เลี้ยงบ่ดีเนาะบ่คือลูกตัวนั้นลูกตัวนั้นลูกหันปึ้งๆได้พร้อมเดียวเลยพี่น้องเอ้ย มา นั่น <laughs> แข็งแรง นี่ผู้นี้ <laughs> ผู้นี้ได้สะ ผู้นี้อันนี้ <laughs> 2 เดือนปลายพี่น้องเด็กน้อย2 เดือนปลาย ดื้อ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 หากันนอนนอนไอ้นอน กินนมแล้วก็นอน ก็ ผู้ใดเห็นเพิ่นก็จนท่วงพี่น้องตาเขาโกนแหง มันดำ มันตาโกนแล้วมันดำ เห็นเพิ่นก็ท่วง บ่โกนได้เนาะยามกลางคืนก็ลุกนำลูกพี่น้องเอ้ย ส่วนอาสาวหามาบ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องไปแล้วไปลิน บุป่วงฮอดหลักสามมื้อนี้เมื่อวานน่ะป่วงฮอดซุยเมื่อวานนี่ มื้อนี้ป่วงฮอดหลักสามเมื่อวานมื้อนี้พาน้องชายไปซื้อส่งมื้อนี้น้องชายให้พาไปซื้อส่ง ก็เลยพากันไปซื้อส่ง บ่ได้ได้เงินบ่ได้ได้ครับพี่น้องเอ้ยลงมาลิ้นซื่อ เดี๋ยว เพิ่นมาซะก่อนเนาะ ได้สิถามจังสิถามเพิ่น <laughs> จังสิถ่ายคลิปเพิ่นแล้วความรู้สึกระหว่างที่ไป เฮ็ดงานหาเงินครั้งแรกของเพิ่นมันเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาซะก่อนเนาะ จักบ่ฮู้ว่าสิมาตอนใดละมื้อนี้ค่ะ อยู่นาก็ฮ้อนแหมเนาะ